ตอนที่หนูเอาทุเรียนไปให้ป้าจอยนอนเหรอ ระวังดีๆ หั่นต้องดูมือตัวเองด้วยนะ ถ้ามันโดนมีดจึ๊ดขึ้นมานี่แม่ไม่สงสารนะ
แม่รถไฟ รถไฟ
เอามือหลบดีๆ
ไง รอแล้ว แม่ตาแอปเปิ้ลแม่ตา
แอปเปิล
แอปเปิ้ลแม่
แอปเปิล ขายยังไงคะแอปเปิล
โอเค
ชิ้นละเท่าไหร่คะห้าบาทหรือสิบบาท
อะ
อ่ะ ห้าบาทหรือสิบบาทคะ
โอเค
โอเคอะไรแล้วก็ตอบมาว่าห้าบาทหรือสิบบาท
เป็นไง
ชิมได้ไหม
โอเค
ขอชิมหนึ่งชิ้นระวังมือด้วยค่ะ ไม่กินมือแม่ค้านะคะ สิบบาทแล้วเนี่ย โอ้แพงจังเลยไม่น่าซื้อเลย แอปเปิลอะไรไม่อร่อยเลยเนี่ยไม่กรอบ เนื้อยุ่ยๆยังไงไม่รู้เลยแอปเปิล แม่ค้าแอปเปิลอะไรมาขายให้คะ เนื้อไม่กรอบเลยเนื้อ
หมอหมอหมอแล้ว
เนื้อมันลุ่ยมากเลยค่ะ
ไม่เอา
มันเป็นเนื้อทรายอะค่ะ
พอแล้ว
ขอตังค์คืนเลยค่ะ แบบเนี้ย
no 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 no
no no ได้ไงคะ คุณขายของไม่มีประสิทธิภาพ อืม ผู้บริหลอกลวงผู้บริโภคนะคะ แบบเนี้ย เดี๋ยวก็หั่นมือมาให้ลูกค้ากินละค่ะ
อืม
ไม่กินนะคะ มือน้อยๆอะค่ะ
แม่
คืนตังค์มาให้ผู้บริโภคเลยค่ะ คืนตังค์มาเลยค่ะ
เอ้ย
แม่นั่งอยู่ใกล้ๆก็จริงนะ แต่ถ้ามันโดนมือขึ้นมานะ แม่ไม่สงสารนะ เพราะแม่พูดไปแล้วนะ เพราะน้องเคยโดนบาดไปรอบนึง แต่น้องไม่จำเองนะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจที่แม่พูดไหมคะ ฮะ เข้าใจบ่ เอาเงียบอีกมันเนี่ย ถ้ามันบาดมือหมาบ่อีตูนเลยเด้ บ่สงสารเลยเด้ เลือดไหลแบบได้ไปหาหมอได้ฉีดยาเลยเด้
ไม่กลัว
อ๋อได้บ่กลัวก็บ่กลัวจ้ะตามสบายเด้อ บ่กลัวแม่นบ่
นี่ไปกับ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 